พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาครับก่อนหน้านี้ครับผมเสร็จปกติครับประมาณ15นาทีถึง20นาทีปัญหามันเกิดจากช่วง3-6เดือนให้หลังครับผมรู้สึกว่าเสร็จเร็วอะครับ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีครับคุณแทน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณแทนมีปัญหาอะไรจะปรึกษาคุณหมอครับ
ครับผม ปัญหาของผมอะครับก็คือการเสร็จเร็วนี่แหละครับ
โอเคอ่ะงั้นตอนนี้ถ้ามีอะไรเจาะลึกตอนนี้หมอโอ๊ตอยู่ในสายแล้วคุณแทนเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับหมอ
ครับสวัสดีครับ
พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาครับก็คือก่อนหน้านี้ครับผมเสร็จปกติครับก็ประมาณ15นาทีถึง20นาทีหรือมากกว่านั้นครับโดยแต่ปัญหามันเกิดจากช่วง3-6เดือนให้หลังครับผมรู้สึกว่าหลังจากมีเซ็กแล้วมันเหมือนกับว่าเสร็จเร็วอะครับก็
อืม
ล่นมาถึงเหลือจาก15นาทีนะครับล่นมาเหลือประมาณสัก1นาที2นาทีครับประมาณนี้ครับ
อื
โอ้โห
มคุณแทนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับประมาณนั้น ปีนี้เข้า27ครับ
อ๋อก็เพิ่ง27เอง
อ่ะ
ส่วนเรื่องการฝึกก็ยังไม่ได้มีโอกาสครับ
ครับผมหมอโอ๊ตครับ
โอเคก็27ปีเนาะก็อายุยังไม่มากหลักๆเนี่ยจริงๆปัญหาเรื่องเสร็จเร็วในวัยรุ่นเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เจอมานะครับก็คือวัยรุ่นส่วนใหญ่มักจะช่วยตัวเองฮะแล้วก็เหมือนกับ quick lunch นะครับกินแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือให้เสร็จให้เสร็จให้เร็วแบบโอเครีบๆ
อืม
จบไป
ทำรีบๆเสร็จอย่างเงี้ย
อืม
จบๆไปอะไรอย่างเงี้ยว่างก็ทำสนุกดีฟินดีจบอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหลายๆ
ครับ
ครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้มีปัญหาครับพอเวลามีเซ็กจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองก็กระซวกกระซวกกระซวกให้เสร็จอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันไม่ได้ตามเวลาที่มันควรจะเป็น
อืม
ผู้หญิงเองก็อาจจะไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าผู้หญิงก็อาจจะใช้เวลาประมาณ10นาที12 13นาทีอย่างเงี้ยครับแต่กลายเป็นว่าเรา1นาที2นาทีเนี่ยซึ่งจะสังเกตว่าเวลาเรา ช่วยตัวเองเนี่ยในวัยรุ่นเนี่ย จะเร็วมากเลยนะครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นปัญหาที่แบบถ้าอาจจะมารวมกับอันนี้อาจจะต้องหาสาเหตุอย่างอื่นด้วยนะฮะมันอาจจะเป็นสาเหตุอย่างที่ผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือว่าอาจจะมีเรื่องของสุขภาพอะไรเนี่ยเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเพราะอายุยังน้อยไม่มีโรคประจำตัวไม่ได้กินยาแบบกันชักยาซึมเศร้ายาเกี่ยวกับอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็อาจจะต้องฝึกนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่าวิธีที่จะช่วยฝึกเลยก็คือ start stop ก็คือพอเริ่มมีเพศสัมพันธ์หรือเริ่มช่วยตัวเองเนี่ยก็อาจจะให้หยุดเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยครับอาจจะใช้เทคนิค
อืม
squeeze แบบหยุดแบบแล้วก็บีบอันเนี้ยตอนใกล้จะถึงจุดสุดยอดอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยทำต่อนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอะครับเมื่อเราไม่ได้ฝึกเนี่ยแล้วเรามีเซ็กแล้วทำให้เราเสร็จเร็วพอเสร็จเร็วปุ๊บมันก็ fail ใช่ไหมครับพอ fail เสร็จปุ๊บครั้งต่อไปเรา fail อีกครั้งต่อไปเราก็ fail อีกเนี่ยพอ fail ติดกันหลายๆครั้งเนี่ย
อืม หน่อยเนาะ
มันก็เสีย self-esteem ไปเสียความมั่นใจของตัวเองไปเหมือนกันยิ่งเครียดยิ่งคาดหวังยิ่งกดดันยิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยครับอาจจะต้องลองฝึกอะครับอาจจะร่วมกับการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนาะฝึกขมิบ
เกิดความเครียดแล้ว ครับ อืมอืมอืม
อย่างที่เคยพูดไปอะครับถ้านึกไม่ออกว่าขมิบเป็นยังไงก็เหมือนเวลาเราฉี่แล้วเรากั้นฉี่กลางคันนะครับโดยปิดเสียงอันนั้นนะครับคือการขมิบ
เหมือนที่พี่พาโบลบอกสัปดาห์ที่แล้วว่าใช้วิธีการเหมือนตัดขี้อะฮะ
ครับผม
ใช่
ม
อืม
คือถ้าตัดขี้เนี่ยมันก็จะเป็นขมิบตรงหูรูดที่ก้นใช่ไหมแต่ถ้าเรากั้นปัสสาวะเนี่ยก็คือตรงที่อวัยวะเพศนี่แหละครับ
ครับ
อะ
อืม
ซึ่ง
ฮะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเสร็จเร็วเราฝึกแล้วมันดีขึ้นไม่ดีขึ้นอย่างนี้อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์อีกครั้งนึงครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้ถุงยางแบบหนาหนาปกติครับ
อืม
ครับ
ลองดูว่ามันลดความไวลดการสัมผัสเราเนี่ยเราความเสียวเราจะลดลงหรือเปล่าแล้วมัน
อืม
อืม
ก็ทำให้เราเสร็จเวลาเนี่ยยืดออกไปหรือเปล่านะครับ
อืมอืมโอเคฮะอ่ะถามคุณแทนก่อนว่ามีข้อไหนที่ตรงกับที่คุณหมอบอกมั่งไหมครับ
อืม เนาะ
คาดว่าน่าจะเครียดหรือเปล่านี่ ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเท่าที่ผมติดตามรายการมาก็เห็นบอกว่ามีไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพหรือความเครียดก็สามารถทำให้เสร็จเร็วได้เหมือนกัน
เออเออ ครับ ใช่จริงๆปัญหาความเครียดนี่ก็เยอะมากเหมือนกันนะแล้วบางคน
ถูก
ใช่
ไม่รู้ตัวว่าเครียดด้วยไง
สุขภาพจิตสำคัญ
นี่แหละผมอาจจะเป็นเคสเดียวกับที่พี่โบบอกก็ได้ครับก็คืออาจจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวครับผม
ใช่ไหม เนาะ
อืม
หลายคนจะไม่ค่อยรู้ตัวหรอก
ใช่
แล้วอย่างคุณแทนขออนุญาตถามกับการที่เราแบบว่าจากเดิมเนี่ย15-20 นาทีแล้วตอนที่มีปัญหา1-2เป็นกับแฟนเราเลยหรือเปล่าหรือว่ากับคู่
ใช่ ครับครับ ครับ ครับ ใช่ครับ กับแฟนครับกับแฟนอย่างเดียวเลยครับผม
อืม
ครับแต่ถ้า
อืม
part ในการของเรื่องช่วยตัวเองก็15 นาที20 นาทีปกติ
อ๋อ
อืมอืม
ใช่ใช่แต่ถ้าแบบเวลามีเซ็กกับแฟนก็จะลนเหลือ
นะ ครับ
<laughs> นาที2 นาทีครับ
แบบนี้น่าจะต้องลองวิธีฝึกแบบคุณหมอบอกเนาะแทนเนาะ
แรก
อืม
ๆใช่
กรณีที่ถ้าสมมติว่าช่วยตัวเองแล้ว15 นาที10 นาที15 นาทีได้เลยเนี่ยแสดงว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สุขภาพทางกายเราแล้วฮะแสดงว่าเราเนี่ยพร้อมแล้วคือเรารับดาบไว้เตรียมต่อสู้แล้วแต่
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยคือพอเราออกศึกจริงๆเนี่ยเราตายก่อนทุกรอบเลยอะไรเงี้ยแสดงว่านี่แหละมันอาจจะต้องเกี่ยวกับปัญหาทางด้านจิตใจหรือความกังวลความคาดหวังอะไรบางอย่างอย่างที่พี่โบพี่เจมบอกหรือเปล่านะครับอาจจะต้องหาให้เจออาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศผมอาจจะเคยแนะนำคนไข้ไปหลายๆคนนะบอกว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศดูลองเปลี่ยนที่คือหมายความว่าอย่างเช่นอยู่บ้านก็อาจจะออกไปเที่ยวไม่ใช่เปลี่ยนที่หมายความว่าจาก
ครับ อืม ครับ
ระเบียงเป็นบันไดอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ระเบียงไปบันได
เอาไม่แน่นะก็อาจ
ก็
<chuckles>
จะตื่นเต้นนะ
ครับบาลคอนี่
อาจจะได้ฮะ
<chuckles>
แต่อย่างน้อยดีอย่างที่คุณหมอบอกนะแทนก็คืออย่างน้อยฟังดูแล้วสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่
เนาะ
อาจจะต้องปรับที่ความเครียด
ครับครับใช่ใช่
นะครับ
ใช่ผม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ